ร้าน Smart Shop ร้านบริการจำหน่าย ไอ ดี และกล่องสุ่ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense Bed Brawl Bathtub Tower Defense และรวมไปถึงทางด้านของ Pet Simulator X ราคาสุ่มเริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาท อีกทั้งทางร้านยังมีรหัสไก่พร้อมเล่นการันตี unit ห้า ตัวของ map Toilet Tower Defense และรวมไปถึงระบบ ไอ ดี พาเติมซื้อตัวละครจาก map Toilet Tower Defense หากน้องๆคนไหนสนใจนะครับผมนะสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ใครที่อยากได้ผลปีศาจถาวรฟังทางนี้เลยนะครับผมนะที่ร้าน Bajodshop เขามีบริการกดผลปีศาจ game pass ราคาถูกเป็นร้านของ พี เอ นะครับผมนะฮะไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แถมทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันคุณภาพนะครับผมนะรวมไปถึงกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะและทางร้านยังมีไอดีไก่เพชรแบบ Anime Adventure ราคาถูกอีกด้วยหากใครสนใจใช้บริการนะครับผมนะสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ร้านข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมแต่สำหรับใครที่เข้ามาในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็สวัสดีกันด้วยเลยนะครับผมนะฮะหลังจากอัปเดตฮาโลวีนเข้ามาก็ไม่ทันถึงสัปดาห์นะครับผมนะฮะแม่มี spoil มาอีกแล้วนะคุณผู้ชมนะแต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะครับผมนะฮะพี่สังเกตเห็นอะไรได้บางอย่างคุณผู้ชมเห็นอะไรตรงนู้นไหมครับผมนะฮะนี่นี่นี่อ่ามันรู้สึกว่ามันจะมีกล่องดำผสมกล่องทองนะครับผม เออมึงจะเอาไปกล่องทองหรือกล่องดำดีนะคุณผู้ชมมาอันนี้กูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะฮะรู้สึกว่ามันแปลกเว้ยเฮ้ยเอออันนี้แปลกแต่จริงนะครับผมนะฮะคือกล่องทองผสมกล่องดำจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากการที่มันบั๊กนะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเราเก็บแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงเก็บไปดิปึ๊บอ่า โอ้ยเฉยแม่งเลยออกมาสองตัวสามตัวเลยนะครับผมนะอ่า ได้ อี พี คูณสองมาด้วยนะคุณผู้ชมจริงๆแล้วมันก็บั๊กนั่นแหละนะคุณผู้ชมมาเออแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะนะครับผมนะเอ้ยติดบั๊กอู้ แม่งเลยตัวขากระทันด้วยคุณผู้ชมอย่างแรกเลยผมนะเราจะพาคุณผู้ชมนั้นเนี่ยไปดูสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนนะครับผมนะนั่นก็คือเรื่องของตารางอัปเดตในเดือนนี้นั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งอยากจะบอกเลยว่านะครับผมนะตารางนี้เนี่ยเชื่อถือได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมนะฮะอย่างแรกเลยก็คือทางด้านของวันฮาโลวีนเนี่ยหรือว่าอีเวนต์เนี่ยก็ได้คืบคลานเข้ามาแล้วหรือว่าอัปเดตเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับผมนะฮะแต่ถ้าดูดีๆแล้วนะครับผมนะฮะมันจะมีตรงเรือตรงนี้ด้วยนะครับผมนะฮะซึ่งเชื่อว่ามันเป็นอีเวนต์เกาะแน่นอนนะครับผมนะเกี่ยวกับเรือซากปรักหักพังอะไรประมาณนี้นะครับผมนะซึ่งที่เราเห็นนะก็มันได้ถูกเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับผมนะอันนี้น่าจะหมดไปแล้วเกี่ยวกับวันฮาโลวีนนะครับสิ่งต่อมาที่เราต้องดูต่อเลยนะครับผมนะฮะนั่นก็คือเรื่องของผลใหม่นะครับผมนะอะไรประมาณนี้ซึ่งจะมานะครับผมนะฮะในช่วงของต้นเดือนฤดูหนาวนะครับผมนะหรือว่าฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองนะครับผมนะบ้านใครหนาวแล้วบ้างนะครับผมนะฮะใครผิงไฟใครก่อไฟแล้วบ้างก็คอมเมนต์หน่อยกันแล้วกันนะครับผมนะบ้านพี่คือกูยังร้อนตับแตกอยู่เลยนะครับผมนะทุกวันนี้แล้วแบบอื กูอยากจะอาบน้ำวันละ สามสี่ รอบนะครับผมนะอะไรมึงจะร้อนขนาดนั้นนะคุณผู้ชมมาไม่เข้าใจจริงๆเลยแล้วก็ในตารางเนี่ยนะผมนะเท่าที่ดูเนี่ยจะมีอีเวนต์คริสต์มาสรอเราอยู่ด้วยนะครับผมนะน่าจะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเรานี้นะครับผมนะแต่ส่วนมากแล้วเนี่ยผมนะ Blox Fruits เนี่ยเวลาจะอัปเดตคริสต์มาสสักทีเนี่ยมันจะมาช่วงเดือนกุมภาหรือไม่ก็เดือนมกรานะครับผมนะฮะต้นปีหน้าเลยประมาณนี้นะครับผมนะมันคงไม่มาภายในปีนี้หรอกนะครับผมนะปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นช่วงของฤดูหนาวใบไม้ร่วงอะไรตรงนี้นะครับผมนะน่าจะมีผลใหม่มาให้เราอีกหนึ่งอัปเดตอะไรประมาณนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมฮะแต่ก็อย่างที่บอกนะครับผมนะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเรามีเรื่องของ spoil มาใหม่ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเกี่ยวข้องกับอัปเดตไหน หรือว่าอีเวนต์ไหนกันแน่นะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปติดตามรับชมกันเลยครับโอเคเราตัดภาพมาเรามาอยู่กันที่หน้า Twitter ของ s a f i d e v กันเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะแล้วก็แหล่งข่าวข้อมูลตรงนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับผมนะถ้าไม่มีน้องๆหรือ เอฟ ซี นะครับผมนะที่ส่งข่าวสารข้อมูลให้กับพี่นะครับผมนะฮะถ้าใครนะครับผมนะฮะมีข้อมูลดีๆเด็ดๆเนี่ยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ Blox Fruits หรือว่าจะเป็นข้อมูลข่าวสารสปง spoil อะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะเกี่ยวกับ Blox Fruits เนี่ยสามารถส่งผ่าน ดี เอ็ม ส่วนตัวของพี่ได้เลยทักมาหาพี่ได้เลยนะครับผมนะว่าพี่ผมมีรูปมาให้ดูพี่ผมมีลิงก์มาให้ดูสามารถทักส่วนตัวหาพี่ได้เลยนะครับผมนะอะไรประมาณนี้โอเคเรามาต่อกันนะครับผมนะฮะอันดับแรกเลยขออนุญาตแปลก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมนะมาดูซิว่ามันเพ้ออะไรมาบ้างนะครับผมนะฮะเขาบอกว่าเป็นเวลานานแล้วนะครับผมนะตั้งแต่ฉันอัปเดตที่นี่เนี่ยนะครับผมนะนี่เป็นสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่สำหรับ Blox Fruits ฉันคิดว่าเป็นบางอย่างที่เป็นตำนานนะครับผมนะประโยคนี้นะผมนะค่อนข้างที่จะตังหงิดใจนิดหนึ่งนะครับผมนะคำว่าตำนานนั่นเองคำว่าตำนานของเขาเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าสัตว์ยุคโบราณหรือเปล่านะครับผมนะหรืออาจจะหมายถึงสัตว์มายาบางชนิดนะครับผมนะอาจจะเป็นผลมังกรก็เป็นไปได้นะครับผมนะฮะแต่ไม่รู้หรอกนะครับผมนะว่าเขาจะหมายถึงอะไรเราก็เป็นเพียงแค่การจินตนาการตามภาพตามคำพูดของเขานั่นเองนะครับผมนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมช่วยดูหน่อยนะผมนะว่ารูปภาพรูปนี้เนี่ยเขาสื่อถึงอะไรนะครับผมนะน่าจะเป็น skill อะไรสักอย่างนะครับผมนะฮะถามว่าสวยไหมกูก็ดูไม่รู้เรื่องนะครับผมนะฮะคือภาพมึงก็เบลอมาแล้วก็สีมึงก็เพี้ยนมาด้วยกูต่อให้โคตรบาจรเลยก็ดูไม่รู้เรื่องนะครับผมนะฮะคือมันตัวอะไรวะนะครับผม หลายๆคนเนี่ยไอ้กิกเกมมิ่งบอกว่าเฮ้ยมันเป็นผลงูหรือว่าผลมังกรหรือเปล่านะครับผมนะก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมนะแต่เชื่อว่าอัปเดตหน้าเนี่ยไม่น่าใช่มังกรนะครับผมนะเพราะว่ามันเกี่ยวกับอะไรสักอย่างนะครับผมนะน่าจะเป็นคิเนซิสหรือว่าหรือว่าผลคิซึเนะหรือเปล่าอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะผมนะถ้าเรามาอ่านทางด้านของคอมเมนต์ดูแล้วเนี่ยนะครับผมนะฮะหลายคนก็หลายความคิดนะครับผมนะบางคนเขาก็บอกว่าเออมันเป็นผลมังกรบางคนก็เป็นผลฟีนิกซ์ rework บางคนก็เป็นแบบว่าอะไรสักอย่างนะครับผมนะก็คือหลายคนหลายความคิดแตกแยกกันไปเรื่อยเลยครับผมนะอะไรประมาณนี้สรุปแล้วนะครับผมนะฮะฟังน้ำหนักเสียงของใครนี้คือไม่ได้สักคนเลยนะครับผมแต่ดูทรงเหมือนจะมั่วไปหมดเลยนะครับผมคุณผู้ชมคนไหนนะครับผมนะที่พอรู้นะครับผมนะดูออกเนี่ยครับผมก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้ว่ารูปภาพที่เห็นนี้มันคือผลอะไรหรือว่า skill ของอะไรกันแน่ลองคาดเดากันมาดูนะครับผมนะฮะเอาเลยครับผมนะในคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะขอบคุณมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผมนะแล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้โหสปอยไม่พักไม่ผ่อนจริงๆเลยคุณผู้ชม
So you're still thinking.